เปิดใจ เปิดใจให้กว้าง มองให้เห็นถึงความงามในใจกันและกัน ไม่ว่าสิ่งนั้นจะมองจากภายนอก จะสวยงามหรือหดหู่ บางทีจากซากปรักหักพังเบื้องหน้า อาจนำเราไปสู่จุดเริ่มต้น ของสันติภาพ
หดหู่เลย เพราะว่าผมเองเนี่ยคลุกคลีตรงนี้ตั้งแต่เด็กๆเลยต้องจำความได้คือตั้งแต่มมัธยมต้นนะฮะคือมาเรียนพิเศษที่นี่มาดูหนังมาจะนัดเจอกับเพื่อนพอเข้ามารู้สึกว่ามันมันมันแย่
รู้สึกหดหู่ฮะเพราะว่าอะไรที่มันแบบถูกทำลายถูกเผาถูกอะไรเงี้ยมันก็มันก็ดูแล้วมันก็หดหู่อยู่แล้ว แต่ใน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  ในแง่ของความเป็นศิลปินเราเนี่ย ในความหดหู่เนี่ยมันมันมีความงามแฝงอยู่
หากสันติภาพคือสิ่งสวยงามที่เราทุกคนฝันถึง ศิลปะคือสิ่งจริงแท้ที่มนุษย์ใช้จรรโลงโลกใบนี้ให้งดงามมาเนิ่นนาน พวกเราเชื่อว่าสันติภาพจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อ ใจของทุกคนรวมกันเป็นหนึ่งเดียวและสัมผัสถึงความงามในจิตใจของกันและกัน ไม่ว่าชั่วหรือดี ซ้ายหรือขวา รุ่งเรืองหรือเสื่อมถอย ต่างมีแง่มุมที่แฝงไว้ซึ่งศิลปะทั้งสิ้น และหากใจเราเริ่มสัมผัสถึงความงามที่แฝงอยู่ภายในทุกสรรพสิ่งรอบตัวแล้วนั้น จุดเริ่มต้นของสันติภาพก็คงค่อยๆก่อตัวขึ้น บนโลกแห่งความจริงใบนี้หากใจเราเปิดกว้าง และดวงตาของเราสามารถมองเห็นศิลปะที่แฝงอยู่ในทุกสรรพสิ่งรอบตัว ไม่เว้นแม้แต่สิ่งที่หม่นหมองที่สุด นั่นอาจจะทำให้เราค้นพบใจที่พร้อมจะเปิดเรา ใจของกันและกัน และความแตกต่างใดๆในสังคม ก็คงค่อยๆสลายไป
เราต้องกลับมามองที่ตัวเราเองเพราะว่าการที่จะไปทำให้คนอื่นเขาเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันยาก นะฮะอันดับแรกเราเรามาเปลี่ยนแปลงตัวเราเองก่อนไหมเราลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างไหมเพื่อเพื่อประเทศชาติเพื่อส่วนรวม
สิ่งที่เราควรจะทำก็คือว่าเราต้องเริ่มต้นที่ตัวเองก่อนนะฮะ เช่นเราอยากจะทำดี หรือว่าจะพัฒนาอะไรบางอย่าง หรือว่าอยากจะช่วยเหลืออะไรบางอย่าง ก็เริ่มที่ตัวเราเองก่อน บางทีแล้วเนี่ยคนที่อยู่ข้างๆเราเขาก็อาจจะคิดที่จะทำอะไรตรงนี้เหมือนกัน เมื่อมารวมมาแล้วแล้วทำอะไรบางอย่างขึ้นมา มันอาจจะเห็นภาพที่ชัดมากขึ้น
ถ้าเกิดทุกคน ลุกขึ้นมาทำสิ่งอะไรเล็กๆน้อยๆไม่ได้เพื่อตัวเอง ประเทศมันจะมีปัจจุบันที่เราพยายามทำและมีอนาคตที่ดีได้
กลุ่ม Design for Disasters ได้จัดทำโครงการประเทศไทยที่รัก โดยได้รับความร่วมมือจากนักออกแบบและศิลปินของประเทศไทย มาสร้างสรรค์ศิลปะจากเศษวัสดุและซากปรักหักพัง ที่เกิดจากการชุมนุมและการเผาทำลายโรงหนังสยาม เพื่อสะท้อนมุมมองและแนวคิดในการเปลี่ยนเศษซากจากอดีตมาเป็นสิ่งที่ดีงามในอนาคต ให้ประเทศไทยของเราดีขึ้น และจุดเริ่มต้นจากซากปรักหักพังนี่เอง ที่พวกเราเชื่อว่าเป็นจุดเริ่มต้นของสันติภาพ
ในฐานะที่พี่เป็นคนไทยคนหนึ่ง อะไรก็ได้ที่พี่ทำให้สังคม เป็นสังคมที่ดีได้แม้จะเป็นสังคมที่เล็กๆแต่เราก็ขอให้ความสุขในเรื่องศิลปะเพราะว่าใครเห็นงานของพี่แล้วเขาก็จะคิดว่าเฮ้ย เขาคิดได้ยังไง
ให้ดูดูเป็นเรื่องของความทรงจำ แล้วก็ ผมว่า เปิดเปิดอะไรให้คนเติมเข้าไปหน่อยนะครับ
กล่องนี้จะจะเหมือน memory box ตัวหนึ่งที่ ทำให้เขาเหมือนความทรงจำของเขาจะอยู่ในนี้ผมพยายามใส่ใส่อะไรลงไปในนี้ ซึ่งมีภาพอยู่ในใจแล้วแล้วเดี๋ยวดูกันครับ